ใหม่มาก มาดูเลขไมล์ครับ เลขไมล์ 29,821 กิโล ต้องว่าไมล์น้อยมาก รถมือเดียวออกห้าง เป็นรถ ใช้งานที่อุบลและคนอุบลใช้งาน ออกศูนย์โตโยต้าดีเยี่ยมนะครับ สวัสดีครับแฟนๆรถยนต์มือ2 โตโยต้าดีเยี่ยมยูสคาร์หรือว่าโตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยครับ เจมส์จัดให้มาทีไรต้องบอกว่าเอาความพิเศษนะครับ มาให้ได้ชมได้ดูกัน ก็คือรถครอบครัว 7 ที่นั่งที่อยู่ด้านข้างของผมนะครับ Toyota Fortuner 2.4V เกียร์ออโต้โมเดลปี 2019 ต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นยอดฮิตและขายดีที่สุดนะครับในรุ่น Toyota Fortuner นะครับในเครื่องยนต์ 2.4 นะครับ ราคาเปิดตัวนะครับปี 2019 นะครับราคาป้ายแดงเปิดตัวราคาอยู่ที่ 1,420,000 บาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับเจมส์จัดให้นะครับที่ Toyota โชว์อุบลราชธานีเราขายในราคาแค่ 1,199,000 บาท ต้องบอกว่าหายไปเกือบ 200,000 กว่า 250,000 เลยนะทีเดียวนะครับประหยัดงบไปมากๆนะครับกับไมล์ 20,000 โล มีความพิเศษยังไงมาชมกันทีละอย่างกันครับกระจังหน้านะครับบ่งบอกอยู่แล้วครับ Toyota Fortuner นะครับที่ยังไม่ได้เปลี่ยนโฉมนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนในเรื่องของกระจังหน้านะครับหรือว่า Minor Change นะครับเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับมีไฟ โปรเจคเตอร์เลนนะครับเป็นแบบ bi-beam นะครับแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light เนี่ยแล้วก็ไฟตัดหมอกมาให้นะครับหลายๆคนก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับ ยางนะครับยางยังใหม่ 4 เส้นเพราะรถเป็นปี 2019 ใช้ของดันลอปนะครับ ตัวเนี้ยซีรีส์ของยาง 265/60 R18 เป็นขอบยาง 18 ล้อแม็กอลลอย 2 สีนะครับสี two-tone นะครับสีเทาแล้วก็ปัดไปด้วยสีเงินนะครับในเรื่องของ ด้านข้างเส้นสายด้านข้างนะครับคิ้วนะครับ โครเมียมลากยาวจนถึงด้านหลังนะครับก็มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมาให้เพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นในการขับขี่ในการเลี้ยวเป็นแบบ LED บันไดข้างติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับ กันศาสตร์นะครับก็ติดตั้งมาให้มีแหลกหลังคานะครับไว้สำหรับออกทริปที่ติดตั้งแหลกหลังคาของทัวริงอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับมือจับเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็มีเบ้ากันลายเป็นแบบโครเมียมมาให้เป็นของ Fortuner เลยนะครับกุญแจนะครับเป็นแบบ Immobilizer นะครับเป็นแบบ keyless นะครับสามารถปิดเปิดได้เข้าออกได้ปกตินะครับสบายนะครับมาดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังนะครับ ตัวเนี้ยนะฮะก็จะให้ในเรื่องของโครเมียมมาให้ตรงด้านหลังคำว่า Fortuner นะครับโลโก้เด่นชัดนะครับเป็นสีโครเมียมอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเจ้าของเดิมได้ทำการแต่งที่เขาเรียกว่าตัวครอบของในเรื่องของไฟ ท้ายนะครับแต่งด้วยโครเมียม ไฟนะครับเป็นแบบ LED นะครับแบบ LED Light Guiding นะครับมีไฟเบรกดวงที่ 3 เป็นแบบ LED นะครับมีสปอยเลอร์หลังนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับครีบฉลามนะครับเสาอากาศเรียกว่า shark fin นะครับเป็นแบบครีบฉลามนะครับ มาดูด้านล่างนะฮะคันนี้ต้องว่าใหม่มากๆนะครับรถ 20,000 โล ยางอะไหล่นะครับยังไม่เคยถูกใช้งานยังไม่แตะพื้นช่วงล่างยังใหม่เอี่ยมนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าไมล์ 20,000 โลรถปี 2019 รถปีเดียวนะครับตรงว่าใครได้ไปคันนี้ต้องว่าคุ้มค่ามากๆนะครับและที่สำคัญนะครับมีกล้องถอยหลังมาให้แล้วก็ ประตูนะครับปิดเปิดแบบไฟฟ้านะครับ Toyota Fortuner เนาะ โอเคมาดูด้านหลัง ด้านหลังต้องบอกว่ากว้างขวางมากๆนะครับ เป็น Fortuner ตั้งแต่ตัวโฉมแรกต้องบอกว่าเป็น DNA ของเขาในเรื่องของพับเก็บเบาะด้านหลังนะครับ เอาขึ้นด้านข้างเวลานั่งเอาลงนะครับเดี๋ยวนี้เป็น pattern ของเขาอยู่แล้วนะครับกว้างขวางมากๆเบาะหนังสีน้ำตาลนะฮะ เนี่ย โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันนะครับในนะครับเริ่มตั้งแต่แผงประตูก็จะหุ้มด้วยหนังสีน้ำตาลนะครับหนังนุ่มนะครับ เล่นลายด้วยสีเงินที่เปิดประตูเป็นแบบโครเมียม นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับออโต้ทั้ง4บานมีปรับ ซ้ายขวาได้นะครับกระจกมองข้างพับเก็บได้ นะครับที่สำคัญความเดินครับตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ น็อตไม่มีการขยับนะฮะ เดิมๆจากโรงงานไม่เคยเคลมสีไม่เคยทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถนะครับต้องหลายคนอาจจะบอกว่าทำไมเขาถึงขายเร็วนะครับเกิดอุบัติเหตุมาไหมผมตอบโจทย์ตรงนี้เลยจุดปั๊มจุดอาร์คจากโรงงานต่างๆยังอยู่ครบนะครับถ้าพลิกความตะแคงมารอยบิ่นรอยเบี้ยวการเชื่อมใหม่เห็นแน่นอนนะครับแต่นี่คือเดิมๆสดๆใหม่ๆนะฮะ นี่คือความเดิม ต้องบอกว่าเป็นรถมือเดียวออกห้างนะฮะรถมือเดียวออกห้างเลยเป็นรถอุบลบ้านเรานะครับออกศูนย์โตโยต้าดีเยี่ยมนะครับคันนี้ต้องว่าใหม่มากมือเดียวนะครับในเรื่องของออปชั่นนะครับกระจก เกริ่นไปแล้วนะครับในเรื่องของปรับไฟฟ้านะครับเบาะนั่งปรับไฟฟ้า ทั้งสองข้างเลยไม่ว่าจะเป็นคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านข้างปรับไฟฟ้าอันนี้ตัวโฉมปี 17 มาให้และอีกหนึ่งจุดครับปี 17 ให้เรื่องของดิสเบรกด้านหลังนะครับในปี 15-16 จะไม่มีดิสเบรกด้านหลังนะครับแต่ในโฉมปี 2017 จะให้ดิสเบรกด้านหลังมาให้เรียบร้อยเพิ่ม การเบรกและความปลอดภัยในการทรงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ให้มาเนาะโอเคมาดูภายในกัน ภายในนะครับดีไซน์ด้วย เบาะหนังสีน้ำตาลนะคอนโซลสีดำ เนี่ยอันนี้ก็หุ้มด้วยหนังนุ่มนะครับ เกรดพัสดุต้องบอกว่าเกรดพรีเมียมมากๆนะครับ ในส่วนเรื่องของพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับมี Adaptive Cruise Control ด้านหลังนะครับ สามารถควบคุมความเร็วได้นะครับตัวนี้ให้มาให้ หน้าจอแบบ touch screen นะครับแบบ 7 นิ้วนะครับแอร์เป็นแอร์แบบแอร์ auto นะครับไม่ได้แบบแยกอิสระนะครับตัวนี้เป็นแบบแอร์ auto นะครับ อ๋อ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแน่นอนนะฮะแล้วก็ ในปุ่มของ Eco Mode แล้ว Power Mode นะครับจะมาอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วที่สำคัญจะมีตัว iStop นะครับ iStop ตัวนี้ก็มีมาให้นะครับ Navigator มาดูกัน ในเรื่องของ เครื่องเสียงนิดนึง Navigator ก็มีมาให้นะครับกล้องถอยหลังก็มีมาให้ นะครับตัวนี้ และที่สำคัญนะครับรถมือสอง บางเต็นท์นะผมอันนี้ผม <laughs> ไม่ได้เอ่ยถึงว่าเต็นท์ไหนนะ ถ้าไม่มีตัว SD card ตัวนี้นะครับ เขาจะไม่รองรับในเรื่องของบลูทูธแล้วก็ GPS นำพาทางนะครับ เนี่ย SD card ตัวนี้มูลค่าของศูนย์ก็ประมาณ 9,000 ถึง 10,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้ถ้าใครซื้อรถมือสองก็ ดูให้ดีนะครับแต่ตัวนี้เรามีมาให้ ที่สำคัญเลยนะครับ book service เนี่ยนะครับ ยังออกจากศูนย์เนี่ยยังมีเรามีครบเลยไม่ได้เป็นในเรื่องของใบ cer นะครับ book service กุญแจสำรองมี2ดอกนะครับ เนี่ย ครบเลยนะครับใหม่มากมาดูเลขไมล์ครับ เลขไมล์ 29,821 กิโลต้องว่าไม่น้อยมาก รถมือเดียวออกห้างเป็นรถ ใช้งานที่อุบลและคนอุบลใช้งานออกศูนย์โตโยต้าดีเยี่ยมนะครับใครที่ดูอยู่นะดูให้จบนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังกันนะครับความกว้างนะฮะ โอเคครับ ด้านหลังถือว่ากว้างขวางนะครับ ก็นั่งสะดวกสบายนะครับมีแอร์ตรงด้านหลังมาให้ที่ปรับ แรงพัดลมก็อยู่ข้างบน ความอำนวยสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ power outlet นะครับแล้วก็ AC ที่เสียบปลั๊กไฟบ้านอันนี้ก็อำนวยความสะดวกมาให้ด้านหลังนะครับสะดวกสบายนะครับเดินทางไกลนะครับ เสียบชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับตัวนี้เข้ามาให้ ที่พักแขนนะครับสามารถ วางแก้วน้ำได้นะครับนี่ ความสะดวกสบายลงตัวมากๆ FORTUNER นะครับ ไปดูห้องเครื่องจะสวยแค่ไหนนะครับ มาดูห้องเครื่องครับ คือรถคันนี้ต้องเกริ่นผู้ชมก่อนว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่หมาดๆนะครับอันนี้ขนาดเรายังไม่ล้างนะฮะยังสวยงามขนาดนี้ถ้าล้างแล้วปรับสภาพ จะยิ่งสวยกว่านี้นะครับห้องเครื่องเดิมนะครับจุด mark เม็ดอาร์คต่างๆไม่ว่าจะเป็นสีส้มสีแดงยังอยู่ครบห้องเครื่องไม่มีรอยเยิ้มไม่มีคราบน้ำมันใหม่มากนะฮะเพจนะฮะปี 19 ไม่เคยถูกแกะ นะฮะหลายๆคนอาจจะมองว่ารถมีอุบัติเหตุด้วยทำไมเอามาขายเร็วตอบโจทย์แน่นอนว่าคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุ 100% การันตีจากโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะครับและที่สำคัญนะครับใบเซอร์เรามีให้รับประกันศูนย์ยังเหลือนะครับ3 ปีหรือว่า 100,000 กิโลนะครับ ใครที่สนใจ FORTUNER 2.4 ปี 2019 คันนี้นะครับ ราคาอย่างที่ผมเกริ่นไปต้นคลิป 1,199,000 บาทโปรโมชั่นของเรานะครับหมดเขตวันที่ 25 ตุลาคมนี้นะครับออกรถวันนี้นะครับผ่อนอีกทีมกราปีหน้าใครที่สนใจโทรมาได้นะครับแต่ผมขึ้นเบอร์โทรด้านล่างแล้วก็ลิงก์ ID Line นะครับโทรมาสอบถามเลยนะครับออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าดอกเบี้ยนะครับเริ่มต้นที่ 2.79 นะครับเริ่มต้นที่ 2.79 4 ปีนะครับดอกเบี้ยผมว่า ไม่แตกต่างจากรถป้ายแดงไม่แตกต่างจากรถใหม่เลยดอกเบี้ยถูกมากนะครับอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้ทั่วประเทศไทยนะครับยกเว้น3จังหวัดภายในภาคใต้นะครับสามารถซื้อได้นะครับสนใจนะครับบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่อยู่บ้านนะครับไม่สะดวกมานะครับเซ็นไฟแนนซ์ได้นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้เจมส์จัดให้มีรถครอบครัว7ที่นั่งสวยๆไมล์น้อยๆคันนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับมาก่อนได้ก่อนมาช้าอดนะครับต้องบอกว่า ผมว่าไม่เกิน1อาทิตย์คันนี้ไปแน่นอนไมล์น้อยขนาดนี้นะครับและโปรโมชั่นของเรามีอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นแถมขัดเคลือบแก้วมูลค่า 15,000 บาทแถมค่าจัดค่าโอนภาษีพรบรวมไปถึงประกันภัยและโปรโมชั่นของเราอย่างที่เกริ่นไปนะครับออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าสนใจโทรมาเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ